ครัวดอกรักสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู ผัดกะเพราหอยแมงภู่นะคะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ หอยแมงภู่ค่ะ ค่ะ หอยแมงภู่นะคะก่อนมาผัดนะคะนำไปต้มหรือลวกนะคะ ถ้าเรานึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่ามีเคล็ดลับคือว่าเวลาเรานึ่งนะคะ เราใส่เครื่องต้มยำไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เพิ่มความหอมค่ะ และก็ไม่คาวค่ะ ใบกะเพราค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และพริกตำค่ะ พริกตำนี้เราตำผสมกับกระเทียมนะคะ แล้วเราเลือกพริกแดงนะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้มีรสชาติเผ็ดมากนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกนะคะ ที่เราตำนะคะ กับกระเทียมนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากับน้ำมันนะคะ แล้วก็ผัดไปสักระยะนะคะ ไม่ให้พริกไหม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมหอยลงไปค่ะ แล้วก็ผัดหอยนะคะ ให้เข้ากับพริกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ค่ะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะหอยนั้นมันสุกอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เราก็ผัดทิ้งไว้สักพักนะคะ หลังจากสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมวัตถุดิบลงไปนะคะ ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และน้ำมันหอยค่ะ ค่ะ หลังจากใส่วัตถุดิบเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงต่างๆนะคะ เข้าไปที่ตัวหอยค่ะ จะได้รสชาติที่อร่อยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ค่ะ เราผัดไปสักระยะนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราผัดจนได้ที่แล้วนะคะ เราชิมรสเล็กน้อยนะคะ ให้ได้รสเค็มนิดๆนะคะ ไม่ต้องเค็มจัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมใบกะเพราลงไปค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แต่เราไม่ต้องผัดนานนะคะ ไม่งั้นจะทำให้ใบกะเพราดำค่ะ ไม่น่ารับประทานนะคะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ค่ะหลังจากนั้นก็เสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู ผัดใบกะเพราหอยแมงภู่ค่ะเป็นไงคะหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ จากที่เราเคยกินหอยต้มหรือหอยลวกนะคะเราลองเปลี่ยนแปลงมาทำเอาหอยแมงภู่มาผัดกะเพราดูนะคะแล้วคุณจะติดใจค่ะ ค่ะแล้วอย่าลืมติดตามครัวดอกรักในเมนูถัดไปนะคะเราจะหาเมนูอร่อยๆมาให้ลองทำและรับประทานกันดูนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ